ทนายคะวันนี้มาเดินทางมายื่นประกันใครบ้างคะ
ก็ยื่นประกันน้องๆที่ถูกขังอยู่ทั้งหมดนะฮะ ก็ทั้ง อานนท์ลุงเพนกวินไม้ไผ่ แล้วก็คุณสมยศ คุณแบงค์ คุณชื่ออะไรจัสตินอะ ชูเกียรติชื่ออะไรนะครับ
แอมมี่ด้วยไหมฮะ
แอมมี่ด้วย
ครับ
ทุกคน
ครับผม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> 10 กว่าครั้งนะ จำไม่ได้เหมือนกัน
วันนี้เตรียมเหตุผลเตรียมหลักฐานอะไรครับ ที่จะว่า มายื่น เรื่องใหม่ครับ
คือมันมีเหตุใหม่เกิดขึ้นมาจากวันที่เรามีการนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งที่แล้วอ่ะ เพราะศาลเขาก็ได้สอบถามคุณเอมมี่คุณ ไม่ใช่เอมมี่คุณรุ้ง คุณไผ่ คุณสมยศ และคุณแบงค์ว่า มีเงื่อนไขอะไรพิเศษไหมใช่ไหม หลายคนก็แถลงไปเกี่ยวกับเรื่อง ให้ศาลออกข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนหลังจากการ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว คิดว่า มันก็เป็นเหตุผลใหม่นะที่ศาลรับฟังเพื่อเสนอไปสู่ผู้มีอำนาจในการปล่อยตัวชั่วคราว และที่สำคัญก็คือว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ติดมานานแล้วนะจนได้รับความเสียหายแล้วก็พอสมควรแก่เหตุที่ว่าจะไม่เกิดเรื่องของการ ไปกระทำความผิดซ้ำอีก ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่ศาลจะพิจารณาครับ แล้วก็มีเหตุแห่งการเจ็บป่วย ครับ
ตอนนี้อาการของแต่ละคนที่อดอาหารเป็นยังไงบ้าง
ก็ลุงก็เริ่มอดอาหารเป็นวันที่2หรือวันที่3แล้วนี่ใช่ไหม ส่วนเพนกวินก็ อาการไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่ใช่
ก็ ตอนนี้ก็ วันนี้จริงๆเพนกวินต้องมาขึ้นศาล ที่ศาลแขวงดอนเมืองเกี่ยวกับคดีพรกฉุกเฉินการชุมนุมที่หน้า โรงพักบางเขน ก็มาไม่ไหวนะตอนนี้ก็ยังพักอยู่ที่สถานกักกัน ก็ขออนุญาตศาลพิจารณาคดีลับหลังไปครับ
มีทาง
คือตอนนี้สภาพก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ศาลก็คงต้องพิจารณาดูครับ
ที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาพูดกระแสข่าวว่าอาจจะได้ประกันหลังวันที่ 6 เมษายน เรารู้สึกไงฮะ
อันนี้ไม่ทราบนะไม่ทราบจริงๆ
ครับ
เพราะว่า สิ่งที่คุณจตุพรพูดจะมีเหตุผลหรือมีข้อมูลยังไงเราไม่รู้เพราะว่าเราก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนที่เราทำมา 2-3 เดือนนี้ครับ อันนี้ไม่ทราบคงต้องไปถามแกแต่ว่า เราก็มีคนพูดแบบนี้หลายคนซึ่งมันก็ ไม่จริงมาตลอดก็ดูกรณีโตโต้ เราอุตส่าห์ไต่สวนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็ยังไปโดนอายัดจับอันนี้เราก็ไม่มั่นใจว่า ถึงแม้เราประกันวันนี้ไปแล้วเนี่ยจะมีที่อื่นมาอายัดอีกหรือเปล่าแต่ก็ต้องว่ากันไปตาม ตามขั้นตอนนะเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐก็ระดมแจ้งข้อหามาตรา 112 กับ เด็กๆทุกคนอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำสถิติไม่ทันว่าจริงๆแล้วถูกฟ้องแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่ไหนบ้าง ผมไม่มีความเห็นเรื่องวันที่ 6 ผมมีความเห็นว่าวันนี้ มันก็คงต้องฟันฝ่ากันนะคงจะยากครับ
แล้ววันนี้ที่ศาลกาฬสินธุ์นี่คือจะมีการยื่นประกันโตโต้ได้ไหมครับ
จริงๆสิทธิของโตโต้เนี่ยศาลอุทธรณ์ ภาค 4มั้งก็สั่งมาแล้วไม่ให้เนี่ย
ครับ
แต่จริงๆตามสิทธิ์ของกฎหมายก็ยื่นได้ตลอด เพียงแต่ศาลจะเห็นยังไงเท่านั้น
อ๋อ
มันก็จะมีคำพูดอยู่ไม่กี่คำว่าไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งอะไรเงี้ย คงวันนี้คงจะยื่นตอนเช้านี่แหละครับบ่ายๆคงจะรู้แล้วอันนี้เท่าที่พยายามอยู่นะ อันนี้เอกสารต่างๆกำลังมาครับเดี๋ยวจะขึ้นไปยื่น
อันนี้คือ นี่คือคดีนี้ใช่ไหมครับ
ทีนี้คดี ส่วนเรื่องของโตโต้เนี่ยคงต้องปรึกษากันนะเพราะศาลอุทธรณ์สั่งมาแล้วนี่ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ถามคุณแม่ค่ะ คุณแม่ได้ไปเยี่ยมหรือได้ติดต่อพูดคุยไหมคะ
ขยับมาหน้าอีกนิด
ไม่ค่ะที่จริงวันนี้เช้านี้แม่ไปศาลแขวงดอนเมืองมาเพราะคิดว่าวันนี้กวินต้องขึ้นศาลตรงนั้นแต่คิดว่าจะไปเจอลูกครอบครัวก็ไปที่นั่นแหละแต่ไปถึงที่นั่นปุ๊บเผอิญอย่างที่ทนาย ท่านทนายดังว่าเพนกวินไม่สามารถมาขึ้นศาลได้ปุ๊บแม่ก็เลยวิ่งจากตรงนั้นน่ะเพิ่งมาถึงเนี่ยก็จะมายื่นประกันตัวลูกเพราะหวังว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ก็ถ้าวันนี้ลูกได้ประกันตัว ลูกก็จะได้ออกมารักษาตัวเพราะอาการคงอาจจะไม่ค่อยดี เนาะเพราะว่าให้อดอาหารมาสัก เยอะ
ก็สภาพ
20 ร่างกายเริ่มก็ไม่ค่อยดีเพราะข้างในอย่างปวดท้องปวดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอดอาหาร
แม่ได้พูดคุยกับเขาไหมคะว่าให้หยุดอดอาหารได้แล้ว
อ๋ออย่างที่เขาบอกอะค่ะ คือคุยเขาตั้งแต่ ครั้งไหนแล้วฝากทนายไปอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกอะเขาบอกว่า อย่างครั้งที่แล้วมั้งที่เจอกันที่เข้ามาศาลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขารักษาสัญญากับมวลชนไว้ แล้วเผอิญเวลาตอนที่ไปที่กักขังอะก็ไปเจอผอ.เจอเจ้าหน้าที่ที่นั่นข้างนอกเนี้ยท่านก็ไปพูดเกลี้ยกล่อมกวินเหมือนกันอะไรเงี้ยกวินก็บอกเหมือนกันว่ากวินรักษาสัญญากับมวลชนไว้ว่าอดอาหารกวินก็จะทำตามนั้น
คุณแม่กังวลไหมคะ ถ้าสมมติว่ามีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบโตโต้
จากเหตุการณ์เหมือนเดิมที่เคยเกิดใช่ไหม
ที่อายัด ปล่อยแล้วก็อายัดตัว
อ๋อ ก็มี concern ถามว่ากังวลไหมก็มีบ้างเพราะเห็นของโตโต้เนาะแต่เห็นว่าแต่คิดว่า ครั้งนี้ถ้าท่านปล่อยอ่ะก็คงจะต้องเมตตาแหละเพราะกวินคงต้องไปรักษาตัว ก็คงแบบว่าออกมาก็คงไม่สามารถที่จะมาเดินอะไรตอนนี้ได้ก็คือต้องอาจต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาที่รักษาตัวสักพักนึงเลยแหละ
คือพอน้องมีเจตนารมณ์ที่จะอดอาหารตามที่รักษาสัญญา
คือก็เป็นห่วงเนาะก็บอกเขาเหมือนกันว่าให้รักษาสุขภาพแล้วก็อย่าให้มันแบบ คืออย่างที่บอกกับคนเป็นแม่เราก็ใจหนึ่งเราก็เป็นห่วงก็ไม่อยากให้ทำแต่ใจหนึ่งก็คือเป็นอย่างที่บอกที่บ้านก็เป็นเหมือนกันคือน้องก็บอกว่าเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของพี่เราเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของเขา แล้วเพนกวินก็เป็นคนที่ ปักหลักแน่วแน่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเขาจะทำอะไรแล้วเขาก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราฟังข่าวดีด้วยกัน เนาะ จะได้บอกว่าถ้าเกิดได้ข่าวดีจะได้ตามไปรับพวกน้องๆเขาที่โน่นที่สักที่คุกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขอบคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ